สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เพจเติม Robux นะครับเป็นเพจที่พอมีผู้ติดตามเยอะอยู่นะ ประมาณสัก 6,000 กว่า แล้วก็ ราคาถูกครับ แต่เครดิตก็เยอะอยู่นะทุกคน เครดิตแล้วก็ rate คือผมไม่ทราบเว้ยว่า rate ของ Robux ตอนเนี้ย ว่ามันถูกหรือมันแพงเว้ย แต่ก่อนคือแบบ170 บาทมันก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ อันนี้มันเป็นแบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะ คือ เดี๋ยวทุกคนลองอ่านแชทดูนะครับ แล้วก็ ผมทักไปว่าดีครับเติม Robux หน่อยครับ สวัสดีครับณัฐวัฒน์สนใจแพ็คไหนพิเศษครับ อันนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นของทางร้านเขานะครับ 170 บาท 2,000 Robux 340 4,000 Robux 510 บาท 6,100 Robux แล้วก็1,000 12,000 Robux แล้วก็ ประมาณนี้ทุกคน คือผมไม่รู้เว้ยแล้วคือผมเสียค่าโง่ไป170 บาทอะคือแบบ ผมก็ถามว่ามีขั้นต่ำไหมตอนแรกผมว่าจะเติมมาแค่เซิร์ฟวีของ Blox Fruits ด้วย ผมก็เลยมันเขาบอกว่าตามรูปเลย ผมก็บอกว่าเอา170 บาท 2,000 Robux เขาก็ส่งเป็น True Wallet เป็น Wallet ID มา ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรแบบ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่า Wallet ID คืออะไรเว้ย มันบอกว่าแทนเบอร์ ผมไม่ได้ส่งเป็นแบบโอนด้วยเบอร์ไง ผมโอนด้วยเป็นอังเปา แล้วก็ name ครับเป็นเควินคิด ลูกค้าสามารถส่งเป็นซองอังเปาได้นะครับ ผมก็ถามว่ามีธนาคารไหมครับ ยังไม่รับธนาคารครับ คือปกติอะผมเคยเติมร้านที่ไม่มีธนาคารแล้วผมไม่เคยโดนเกรียนไง ผมก็เลยอาจจะเป็นเหมือนร้านทั่วไปก็ได้ ผมก็เลยบอกเราสักครู่ครับ คือผมไปเติมตังจากธนาคารมา wallet แล้วผมก็กดเป็นซองอังเปา แล้วมันก็บอกรับยอดของคุณณัฐวัฒน์แล้ว รบกวนเรา1 ถึง 2 ชั่วโมง ผมก็บอกพี่ครับ เขาก็ตอบว่าครับ อันนี้ใช่ Robux แท้ไหมครับ แท้ครับ โอเคครับ คือผมเชื่อใจมากเลยเว้ยทุกคน คือผมนั่งรอประมาณ อันนี้เป็นเวลา bug นะครับ ตอนนี้เป็นไอเวลา3 ทุ่มจริงๆเป็นเวลาตอนเที่ยง ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง แล้วก็ตอนเที่ยง 48ครับ จนถึงประมาณ อันนี้ประมาณบ่ายหนึ่งครึ่งครับ แล้วก็ ผมก็ทักไปล่าสุดเมื่อตอนบ่ายสามของวันที่4นะครับ เดือนมกรา คือ ผมเห็นว่าเครดิตเยอะเว้ย แล้วคือแบบไม่ได้สนใจอะไรไง ก็คือแบบนึกว่ามันจะไม่เกรียนไง แต่คือผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ถ้าแบบเป็นอย่างเงี้ย โอกาสโดนเกรียนมันจะสูงว่าถ้าแบบทุกคน เติมโดยใช้ wallet ID หรือ พวกอะไรที่มันแทนด้วยเบอร์อะ แบบมันไม่มีเบอร์แล้วเราไม่สามารถเอาไปแบบประจานเขาได้แบบติดต่อทางไหนแบบทางไลน์หรืออะไรอะ อันนี้คือผมเสียค่าโง่ไปแล้ว70 บาทไงอันนี้ก็โง่เอง อันนี้ไม่เป็นไรครับ นี่ดีครับทุกคนเครดิตเขาก็เยอะอยู่นะเครดิตก็ประมาณ911เลยนะทุกคน ก็เยอะเยอะมาก ผู้ติดตามเพจก็ 6,300 มันปั๊มเหรอ ไม่แน่ใจนะครับว่าปั๊มหรืออะไร ผมฝากทุกคนมา report เพจนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจมันไว้ใต้ล่าง คอมเมนต์นะ แล้วก็ฝากมากด report ให้หน่อยนะครับ รายงานเพจนะครับ แล้วก็ ข้อมูลเท็จ ประเด็นทางสังคมส่งไปเลยนะครับ ฝากทุกคนมา report เพจนะครับ แล้วก็ผม ได้เอาเฟซสำรอง อีกเฟซหนึ่งไปทักหาเขา แล้วเขาตอบ ตอนแรกผมก็นึกว่า มันอาจจะไม่ on หรือเขาอาจจะไม่อะไร เพราะว่าผมไปอ่านตรงนี้มาเว้ย เอ้า มันลบแล้วเหรอ มันลบ มันบอกว่า ถ้าไม่ตอบเท่ากับหลับหรืออะไรประมาณเนี้ย มันบอก ผมก็เลย แล้วสักพักผมเอาเฟซสำรองไปทักไป เดี๋ยวทุกคนดูในคลิปเฟซสำรองได้เลยนะครับ